สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนซื้อ YouTube Premium สิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดิสไว้ใต้คลิปนะครับ ดิสเดิมนะครับ ดิสนี้นะครับ พี แอล Shop นะครับ อย่าลืมกดรับยศก่อนนะครับ ห้องนี้นะ กดเสร็จแล้วเลื่อนลงข้างล่างเลยนะครับ จะเห็นคำว่าเติมเงินนะครับ เติมเงินสถานะ กดเข้าไปเลยครับ กดเติมเงินครับ วันนี้ผมจะมาสอนเติมแบบลิงก์นะครับ กับธนาคารนะครับ อันนี้ให้สร้างซองลิงก์เปาแล้ววางลงไปในช่องนี้ครับ กดส่งเลยนะครับ นี่ครับเติมเงินสำเร็จแล้วนะครับ กดดูประวัติการเติมเงินได้นะครับ ตรงช่องประวัติการเติมเงินครับ เดี๋ยวกดรีแป๊บนึงนะครับ นี่ครับยอดเงินสิบบาทนะครับ ซองนี้สิบบาท เดี๋ยวดูข้างบนนะครับ อ่า เดี๋ยวรีแป๊บนึงนะครับ เหมือนจะบั๊กนิดหน่อยนะ นี่ครับ นี่เป็นลิงก์ซองที่เราเติมมันมันก็จะกรอกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวโอเคครับ แบบเติมเงินที่สองนะครับ เติมผ่านธนาคารนะครับ สแกน คิว อาร์ code ของทางร้านนะครับ ใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมเข้าไปนะครับ แต่ที่จริงผมจะเติมเก้าบาทนะครับ แต่มันผมคิดว่าสิบเก้าแล้ว กดยืนยันการโอนนะครับ พอเราโอนเสร็จแล้ว นี่ครับ ถ้าถ้าเราสแกนแล้วกดยืนยันการโอนนะครับ มันจะมาอยู่ห้องส่งสลิปเติมเงินนะครับ กดส่งสลิปเลยนะครับ แล้วก็รอบอทตรวจสอบสักครู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เท่านี้เงินก็เข้าแล้วนะครับ
ดีกับใคร ไม่ค่อยชอบใจเท่าไรหรอกแต่ฉันก็แค่
กดเช็คยอดเงินได้นะครับ หรือว่ามากดดูห้องเติมเงินสำเร็จก็ได้ครับ นี่ครับ อันนี้เติมผ่านธนาคารกับลิงก์ Wallet นะครับ เมื่อกี้เลย
แค่มอง
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาห้องโปรแกรมซื้อของกัน เลือกรายการแบบพรีเมียมครับ นี่ครับ มี Netflix แล้วก็ YouTube Premium นะครับ
ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไร
Monomax ก็มี แต่ผมจะเอา
เวลาใคร
YouTube Premium นะครับ วันนี้ จะมีแบบเมลเมลตัวเองกับเมลร้านนะครับ
แต่หัวใจเอาไว้แทนคำ
นี่ครับผมซื้อไปแล้วนะกดสั่งซื้อนะครับ อันนี้จะเป็นเมลของทางร้านนะครับ
ให้เธอมามาก
ใครอยากได้เอาไปเลยนะครับ อันนี้ผมให้นะครับ
ยังไม่รู้ผมไม่เป็นไงแต่ที่รู้
เดี๋ยวเรามาดูประวัติการซื้อเลยนะครับ
เธอไว้
ไม่ใช่ห้องนี้ดิ ไหนอ่ะ กดตรงนี้ครับ ประวัติการซื้อแอปพรีเมียมนะครับ นี่ครับขึ้นแล้ว สินค้า YouTube Premium นะครับ สามสิบ วันเมลล้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เข้าไปกรอกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดรหัสให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปกรอกกันเลยนะครับ กรอกทางกรอกตามที่เราได้มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนกรอกเสร็จเลยนะกันนะครับ
ก็พอจะ
โอเคครับ เพียงเท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับ เห็นปะกดออกมามันก็ฟังได้ ได้ใช้สิทธิ์ YouTube Premium แล้วนะครับ ดีกว่าไปซื้ออันละร้อยนะครับ อันนี้ สิบเก้า บาทเองนะครับ นี่ครับ ใช้ปกติตาม